สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์เนาะวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 เนาะ เช้าวันนี้ผมมารีวิวจะมารีวิวที่ แบ่งแปลงขายเนาะ แบ่งแปลงละ2งาน แล้วก็ยังเป็น แปลงละ1ไร่ แล้วก็ไร่กว่าแล้วก็2ไร่เนาะ เพราะที่ขายไปนะ งานละ 100,000 บาทเนาะหมายถึง2ปีที่แล้วเนาะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นหมู่บ้านห้วยบงคืมชาติเนาะ ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูใกล้ๆโรงงาน NB แถว โรงงานเย็บผ้านะครับผมห่างขนส่งมา1 กิโล ทีนี้จะมารีวิวที่แปลงแบ่งแปลงขายเนาะเป็นสไตล์บ้านสวน จะตรงไปข้างหน้านี่ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวมีบ้านคนไปนี้จะเป็นวัดป่าเนาะห้วยบง บ้านคนอยู่รอบๆเขากำลังสร้างอยู่ เนาะ ที่ดินจะตรงไปข้างหน้านี้ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนี้จะไปออก บ้านกำนันบ้านกึมชาติออกไปสำนักงานขนส่งได้ ไฟฟ้าก็ดึงผ่านมาแล้วแหละครับผม ที่เป็นป่านี่ก็เป็นที่จัดสรรของสหกรณ์ครูเนาะเอาแบ่งแปลงกันหมดแล้ว ถนนนี่ก็รอ มีบ้านถ้ามีบ้านคนขยายมา ทางอบต.เขาก็ พัฒนาถนนตามแล้วก็ไฟฟ้าก็มาตามด้วยนะครับผม ที่เห็นเป็นป่ายูคานี่แหละครับผม คือแบ่งเป็นแปลงละ200ตารางวา200ตารางวานี่ถูกขาย เนี่ย ถูกขายไปแล้วเมื่อ2ปีที่แล้วเนาะก็ขายอยู่ แปลงละ 200,000 บาทจะมีทางเข้าไปนี้5 เมตร ไปทะลุแปลงข้างใน ที่ทั้งหมดอยู่นี้ประมาณ8ไร่นะครับผม แต่ถูก จัดสรรแบ่งแปลง ออกมาเป็นแปลงๆเนาะ ประมาณ 8-9 แปลง ก็เลยติดเงื่อนไขของ ทางที่ดินเขาให้แบ่งไม่เกิน9แปลง ที่ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านเนาะเขามาซื้อกันหมดแล้ว 4-5 เจ้านั่นแหละ ก็รอแปลงข้างหน้า2ไร่นี่ ที่จะแบ่งออก แบ่งแปลงขายหรือขายเหมาทั้งแปลงได้นะครับผม เป็นป่ายูคาอยู่ผืนนี้เขาเหมาซื้อ2แปลงร่วมกันเป็น1ไร่เนาะ1ไร่จากเสาเหล็กออกมา มาถึงเสาเหล็กตรงนี้ เสาเหล็กตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปทะลุแปลงด้านใน เผื่อมีท่านใดมองหา ที่ดิน เป็นการลงทุน เนาะเก็บให้ลูกให้หลาน ถนน จากเสานี้มานี้5 เมตร ถนนจะเข้าไปทะลุแปลงข้างใน ลึกเข้าไปประมาณ80 เมตร ฝั่งนี้จะขายกันหมดแล้วเหลือ1แปลงอยู่นั้น2ไร่ไอ้ผู้ติด2งาน ก็ถ้าสนใจแปลงไว้แล้วก็ แปลงนั้นก็200,000 บาทเนาะ และแปลงนี้เป็นเนื้อที่ ใบนี้2ไร่ แล้วเป็นใบหนึ่งอ่ะใบนี้2ไร่ ถ้าสนใจเหมาทั้งแปลง มันก็ตก งานละแสน เนาะงานละ100,000 บาท ถ้าจะแบ่งก็ออกค่าใช้จ่ายแบ่งกันเองครับผม ถ้าเหมาเป็นผืนก็มาเจรจา ต่อรองราคาได้นะครับผม ที่สร้างบ้านสวน อยู่ในตำบลโพชัยอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เนาะ รอแต่อบต.มาพัฒนาถนนคอนกรีตเข้ามา ก็จะเป็น ที่ดินที่พัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยได้เนาะ ข้างหลังด้านหลังจะเป็นคลองน้ำสาธารณะ มีน้ำเกือบทั้งปีแหละครับ ความกว้างประมาณ30 เมตรคลองน้ำเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เนาะ ที่ดิน บ้านคืมชาติตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม นะจะเป็นแปลง ยาวๆเข้าไปตรงนี้แหละ พาเดินดูก่อน ป่ายูคาทั้งหมด แปลงนี้จะเป็นเนื้อที่อยู่2ไร่เนาะ เผื่อมีท่านใดสนใจ อยากจะได้ ไปทำเป็นบ้านสวน ระยะห่างจากหนองบัวลำภูก็8 กิโลเมตรเนาะ ห่างสารกลางมานี้ก็6 กิโลเมตร มาถึงนี้ จากนี้เข้าไปเทศบาลก็ประมาณ7 กิโลครับผม พื้นที่ตรงนี้เป็นตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองบัวลำภูอยู่ระหว่างเขตผังเมือง ที่จะพัฒนาถูกยกเป็น เทศบาลหนองบัวลำภูแล้วครับผม ที่จะยาวมา สุดป่ายูคา แปลงนี้สุดป่ายูคาเนาะเป็นเนื้อที่2ไร่ แล้วก็มีแปลงอีกต่อไปก็เป็น1ไร่กับ1งาน1ไร่2งานกว่าๆจำไม่ได้ แปลงนี้ตั้งแต่ถนน ยาวเข้ามาถึงตัวนี้ เนี่ยเสาคอนกรีต เสาปูนนี้ คือเนื้อที่2ไร่จะมาสุดนี้ แล้วก็แปลงนี้ลงไปนู้นจะ1ไร่2งาน เนาะ ถ้าเหมาเอาหมดเลยก็ได้เนาะเพราะว่า แปลงนี้ที่แบ่งขายเมื่อ2ปีก่อนเนาะ ก็งานละ100,000 บาท ถ้าจะเหมาทั้งแปลง2ไร่นี่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเดินลัดออกไป ถนนที่ตัดไว้ตรงข้างหน้านี้ เป็นป่ายูคาเนาะ ขายไม้ยูคาได้เป็นหมื่นอะปีกาย2 ปีก่อน ที่ดินคืมชาตินะครับผม ตำบลโพชัยอำเภอเมือง หนองบัวลำภูนี่แหละ ผู้สนใจมองหาที่ดิน สร้างบ้านสวน อยู่ไม่ไกลเมืองเนาะ ติดต่อเข้ามาครับผม นี้ถนนจะเข้ามาแปลงนี้ จะตัดถนนเข้ามาชน แปลงนี้แหละ คือ แปลง2งานก็อยู่ตรงนี้ถ้าสนใจ แบ่งไว้เรียบร้อยเนาะมีถนนเข้ามานี่5 เมตร ถนนนี่มันจะกวมป่ายูคามานี้ ก็ เห็นหลักจากหลักนู้นมาหาหลัก ไหนหลักมันหายไปไหนอ๋อนั่นน่ะเห็นหลักไหม หลักอยู่ตรงนู้น หลักอยู่ นั่นแหละนั่นแหละ เพราะว่าพื้นที่2งาน 2งานนี้200,000นะครับผมคือมาซื้อได้เลย2งานเศษแปลงนี้จะใหญ่กว่าหน่อย ข้างบนนี้เขาซื้อกันหมดแล้ว เผื่อมีท่านใดอยากได้ที่เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานหรือไว้สร้างบ้านอยู่ในอนาคตนะครับผม200,000 บาทไม่แพงนะครับผม เพราะขายเมื่อ2 ปีก่อนก็งานละแสนอยู่แล้วตอนนี้ ถ้าใครมาเอา ก็ขายในราคาเดิมนะครับผม ที่แบ่งไว้แล้วแปลงนี้เนาะ แล้วก็แปลงนี้2ไร่ รวมกับข้างล่างนี้มัน3ไร่กว่า ขายแปลงไหนจะเอาแปลงไหนก็ได้แปลงนี้ก็ขาย งานละแสนเหมือนกัน เนาะ ถ้าจะแบ่งเอาก็ ให้ออกค่าใช้จ่ายรังวัดเองนะครับผม เพราะว่า ปีนี้น่าจะรังวัดได้อีกแล้ว เพราะว่ามันร่วม3 ปี3 ปีจะแบ่งแปลงได้อีกเนาะ ผู้สนใจติดต่อเข้ามานะครับผม 093 635 6141 ช่องตะวัน อสังหาริมทรัพย์นะครับผม ที่ดินอำเภอเมืองหนองบัวลำภูล่ะครับผม ไม้ยูคานี่สามารถขายได้แล้วเนาะ ถ้าเข้ามาซื้อตอนนี้ไม้ยูคาจะไม่ให้นะครับผมตอนแรกจะตัดเจ้าของที่จะตัดขายเอง ถ้าซื้อไปแล้วรอบที่สองก็ตัดเอา เหมือนกันแหละตรงนี้ที่เขาซื้อไปแล้ว นี่ถนนนะครับผมถนนเข้ามานี้5 เมตรถนนจะอยู่กวมไปนี้ เฉียงมานี้ พื้นที่ทั้งหมดแปลงนี้คือ2 ไร่แปลงติดทางเนี่ย แล้วก็แปลงด้านล่างลงไปอีก1 ไร่2 งาน สนใจสอบถามเข้ามาครับผม ที่ดินอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ที่สร้างบ้านสวน เป็นที่ลักษณะอยู่สันเนินเนาะ น้ำไม่ขัง แล้วก็ ลงไปด้านหลังจะมีคลอง ถ้าซื้อ2แปลงใส่กันเนี่ยเป็น3 ไร่กว่าเนี่ยจะติดคลองห้วยสาธารณะ ความกว้างของคลองห้วย30 เมตร มีถนนเลียบคลอง ออกไปทะลุ ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพาวนดู ตอนนี้มาถ่ายแปลงดินก่อน ที่ดินสวยๆอยู่ใกล้เมือง ไม่ลึกไม่เข้าไปลึก เริ่มมีน้อยนะครับผมสวยๆแบบนี้ผู้สนใจติดต่อเข้ามาเนาะ มีเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบ หลายหลังนี่ครับ ฝั่งตรงนู้นก็เป็นของกำนัน โพชัยแหละครับผม ติดที่กำนันโพชัยฝั่งโน้น เพื่อนบ้านเขามาอยู่ปลูกอินทผลัม แล้วก็มีเพื่อนบ้านเข้าไปนี้ 3-4 หลังล่ะครับผม สามารถพัฒนาเป็นที่อยู่อาศัยแบบ สวยๆนะครับผม ยังไงก็ผู้สนใจหรือมองหา ที่ดินติดต่อเข้ามานะครับผม อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ช่องตะวัน ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ครับผม แปลงยูคานี่แหละครับผม เริ่มจาก ตรงเสาไอ้ตรงต้นไม้นู่นแหละต้นไม้ไล่มานี่ น่าจะได้สัก กี่เมตรดี35 เมตร โดยประมาณเนาะ โดยประมาณ30 เมตรลึกเข้าไปถึงสุดแปลงป่ายูคาเนี่ยแหละ ครับผมเนื้อที่2 ไร่แปลงนี้ ที่สวยๆงามๆครับผม มีเพื่อนบ้านอยู่แล้ว ก็รอการสร้างบ้านเนาะตอนนี้เขาเก็บไม้ยูคา เป็นดอกเบี้ย ตรงนี้ไร่หนึ่งเขาขายไปได้หมื่น รู้สึกขายไปได้15,000เนาะ แปลงนี้2ไร่ ไม้ก็อยู่ประมาณไร่กว่าๆก็ขายได้ปีละหมื่น2 ปีต่อหมื่นไม่ใช่ปีละหมื่นเนาะ2 ปีต่อหมื่น ก็ถือว่าเป็นผลกำไร เป็นผลพลอยได้ของการลงทุนที่ดินครับผม ที่ดินว่างเปล่า ภาคอีสานเป็นแหล่ง สร้างเงินให้สำหรับคนที่มองเห็นครับผม สนใจติดต่อเข้ามาครับ ที่ดินแบ่งแปลงขายเนาะ ยังเหลืออยู่3 ไร่กว่านะครับผม ถ้าจะแบ่ง ทางเจ้าของที่จะไม่แบ่งให้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเนื้อที่เดียวกัน2 ไร่ 1 ใบ ถ้าจะแบ่งเป็น2แปลงก็ ผู้ที่ซื้อออกค่าแบ่งแปลงเองนะครับผม ราคาขายงานละ 100,000 บาท ถ้าเหมายกแปลงราคาคุยกันได้ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องตะวัน ที่ดินหนองบัวลำภูด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาวนอ้อมไปดูห้วยด้านหลังเนาะ จะวนอ้อมไปนี่แหละ คลิปยาวหน่อยไม่เป็นไรครับผม ไอ้นี้เขาซื้อกันแล้วนอกจากเขาจะขายต่อเนาะซื้อเมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็ขายไป งานละ100,000แบ่งแปลงให้เรียบร้อย ผมก็คอยดูแลทุกอย่างถ้ามันมี ปัญหาเรื่องหลักเขตดักแดนผมก็มาคอยตรวจสอบดูแล แบ่งกัน2 เจ้า1 เจ้า2 เจ้า3 เจ้า 3 เจ้าอยู่นี้ครับผม4 เจ้าข้างในนู่นอีก ที่ดินตรงนี้1 ไร่2 ไร่2 ไร่กว่า ทั้งหมดทั้งผืนนี่มัน8 ไร่กว่าครับผมมาทำถนนอีก2 เส้นเส้นละ5 เมตรยาว80 เมตร ก็ คุ้ม ท่านใดที่ซื้อเก็บไว้คุ้มครับหน้าทางได้กว้างเนี่ยแปลงนี้ ซื้อไป2 ปีที่แล้วงานละ100,000หน้าทาง25 เมตรนะ หาไม่ได้อีกแล้วครับผมที่ดินสวยๆแบบนี้ สนใจติดต่อเข้ามาพบครับผม เหลืออยู่2 แปลง3 แปลงเล็ก2 แปลงใหญ่ แล้วก็1 แปลงเล็กเนาะเนื้อที่3 ไร่กว่าๆแต่แปลงหนึ่งแปลงติดถนนน่ะ2 ไร่เนาะสนใจเข้ามาก็ซื้อโอนได้เลยครับผม ในราคา งานละ100,000 ราคาเดิมนะครับผม พัฒนามาหมดแล้ว ชาวบ้านเขาก็ดึงไฟเข้าไปหมดแล้วก็ขอใช้กับเขา สมทบทุนเนาะเพราะไฟฟ้านี่ ขอกันเอง ครับผม ติดกับที่จัดสรรของสหกรณ์ครูเนี่ยถูกพัฒนาไปหมดแล้ว เดี๋ยวพาวน ดูคลองห้วยเนาะ ไปดูคลองห้วยอยู่ด้านหลังมันติดถนนติด กับที่ดินแปลงนั้น เพื่อ ท่านใดที่อยากได้ที่สร้างบ้านสวนใกล้คลองน้ำเนาะ มีเพื่อนบ้านนะครับผม ที่ดินหนองบัวลำภูที่ เยอะเนาะก็ บ้านเรือนจะปลูกอยู่แทรกอยู่ตามหัวไร่ไปนา อยู่แบบอิสระเนาะ เข้าตรงไปนี้ก็ออกถนนสี่เลนเลี้ยวมานี้ขึ้นไปนี้จะมีวัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย จะมีคลองน้ำอยู่ตรงนี้ครับผมคลองน้ำ ก็ไปติดที่แปลงตัวนั้นแหละ อยู่ด้านล่างนู่น นี่เป็นคลองใหญ่เลยคลองใหญ่คลองน้ำ มีน้ำตลอดหน้าแล้งถ้าเราทำฝายไว้จะมีน้ำใช้ในเกษตร ไปติดแปลงโน้นแหละแปลงด้านหลังของป่ายูคา ก็เป็น รู้สึก เขาจะทำเป็นถนนตามคูสระไปถึงที่แปลง ป่ายูคานั่นแหละ นี่ฝั่งนู้นมันเขาไม่ตัดหญ้ามันรกไม่เดินผมจะเดินฝั่งนี้ นะมันจะเป็นคลองและป่ายูคา เหมาะกับ สร้างบ้านสวนนะครับผมเขาก็ดึงน้ำจากคลองขึ้นไปใช้กัน ครับผม เผื่อมีท่านใดกำลังมองหาที่ดินในเขต อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละ บ้านคืมชาติเนาะ ที่เห็นป่ายูคานั่นแหละป่ายูคาสูงๆเนาะที่แปลงไปติดถนนแปลงที่ว่า2ไร่แล้วก็แปลงไร่2งานติดอยู่ด้านล่าง น้ำเต็มนะพี่น้อง ท่านไหนที่ชอบ ที่ติดคลองด้านหลังข้างหน้าติดถนน ก็มาเหมายกแปลงเลย3 ไร่กว่านะ ราคาเข้ามาคุยกันนะครับผม เพราะว่าผมแบ่งขายนี่2 ปีก่อนก็งานละ100,000 บาท แต่ตอนนี้จะไม่แบ่งให้นะ ถ้าซื้อเหมาหรือจะแบ่งก็จับกลุ่มมาแบ่งเอาเอง ครับผมยังขายให้อยู่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ช่อง ตะวันที่ดินหนองบัวลำภูครับผม สวัสดีครับ